สวัสดีครับผม ร้าน Sakarun Sound วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับผม พามาชมตู้รถยนต์วางท้ายกระบะครับผม เป็นตู้รถยนต์ทรงกลางแจ้งครับ เป็นตู้บังเกอร์ครับผม ครับ โปรโมชั่นครับผม โปรโมชั่นใบละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ รับ ห้าสิบ ท่านแรก เป็นงานไม้อัดแท้สีระเบิดครับผม สีระเบิดสวยๆครับผม กันน้ำชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักเฟซมาสอบถามได้ครับผม รับ ห้าสิบ ท่านแรกเท่านั้น โปรโมชั่นใบละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท งานไม้อัดแท้ครับผม ตู้เปล่า ข้างหลังก็ เจาะสเปคคอนให้ครับผม ครับ จะเป็นเพจเออสเปคคอนกลมครับผม แล้วก็ไม่เอาสเปคคอนก็ได้ครับ นี่ครับ เป็นใส่ฝาหลังนะครับ ใส่ฝาด้านหลัง นี่ครับ เป็นตู้รถยนต์ครับผม ทรงกลางแจ้งเป็นตู้ เอส ดับเบิลยู บังเกอร์ครับผม ก็โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง ครับผม หรือทักมาในเฟซก็ได้ครับผม เฟซ Sakarun Sound ครับผม เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผม ลงให้ใต้คลิปครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม